เออมันรอผมไม่ผมมันยาวเชียว
อ๋อ
เอาไปเถอะ
มันแค่ไวบ๊อบเทเหรอ
ใช่มันเท่หล่อเท่นะ แบบว่า
Very good เนี่ย
ขาวขาวหน่อยแต่แบบว่าผมยาวอะ
อืมสายตี
กล้า
เออเหมือนมันสายตี
สั้นนะ
มาถึงแล้วนะครับค่ายอพยพ
อ๋อตอนนี้
สวัสดีครับ
แล้วตอนนี้ใช้ชีวิตคนเดียวเหรอ
เฮ้ยเหมยวันนี้ลองเล่นนะ
ตอนนี้โดนหมายหัวน่ะ
ใครหมายหัว
วันนี้เล่นวันนี้เล่นมาเดี๋ยวมาถือธงให้ผม
อันนี้เหรออันนี้เหมยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ อ้าว
เขาไม่พูดกับคนที่แบบว่าดูแล้วเจ้าชู้อ่ะเขาไม่ค่อยพูดด้วย
เดี๋ยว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  เขาก็ไม่พูดกับทุกคนไม่ใช่เหรอกูเคยเจอเขาเขาผมยาวไม่ใช่เหรอปกติ ใช่ไหม คุณเหมย หน้าร้อนเลยมัดผม ขอโทษขอโทษขอโทษโอเคขอโทษ
อย่าไปถือสาแล้วคุณเหมยเอานิสัยแบบนี้ละ
ขอโทษขอโทษขอโทษ ไม่กูถามเขาว่ามีปืนอะไรเขาควักให้ดูไง
เหมยเป็นผู้ชาย
อ่ะ พูดไม่ได้ใช่ไหมครับคุณเหมย มี หมายถึงมีอะไรวะ ฮะ
เขาถามเขาก็บอกว่ามีปืนไง
อ๋อ เขาบอกพูดไม่ได้ก็ต้องฮะโอเค อันนี้พูดไม่ได้นานยังครับ
ไม่ต้องเสือกค่ะ
อุ้ย
เอาเหมยเหมย
แรงเหมือนกันนะเนี่ยเหมย
เหมยพูดเงี้ยเหมย
พูดแรงเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่พูดเงี้ย
นานๆทีพูด
ไหนบอกพูดไม่ได้ไง เหมยไหนบอกพูดไม่ได้ไง
นานๆทีก็พูดแรงเหมือนกันนะเนี่ยเหมย
เหมยไหนบอกพูดไม่ได้ไงเฮ้ย ไม่พูดจาอย่างเงี้ย
ก็เรื่องของกูป่ะอ้าว
อ้าวเหมย เฮ้ย
คุยกันดีๆได้เหมย
เกินไปเปล่าเหมยเกินไปเปล่า
คนในค่ายคนในค่าย
พวกเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยมีคนอยู่ที่ค่ายมันบอกรับตีอาวุธอ่ะ
คนในค่ายคนในค่ายเหมยคุยกันได้
เหมยไม่เอานะอย่างเงี้ย
ไม่เอาแต่ไม่เกเรดิเหมยคุยกันได้นะ
เออ
อย่างนี้เกียร์นี่สั่นจะแย่หน่อยอ่ะก็คุยได้
ฮะ โทนี่ หิวเหรอ
ได้ยินเสียงว่าไม่ผมได้ยินเหมือนกันมันได้ยินทุกคนมั้งครับ
คืออะไรอ่ะ
เสียงซอมบี้ น่าติดในสมองเราเนี่ย เห็นปะ
เอ้ยอะไรวะ
เหมยเดี๋ยวนี้เสียงใหญ่มากเลยนะ เหมยเสียงใหญ่จัดเลย อันนี้เราอันนี้เราได้ไหม
อ้าวพี่ไม่ได้ยินเสียงซอมบี้เหรอ
ไม่ได้ยิน
เมื่อกี้เสียงเหมยมั้งซอมบี้อ่ะ
ไอ้ภูผาไปไหน
ภูผาอยู่ไหนอะภูผาได้แล้วภูผาอยู่ไหน
เออชัดเลย
พี่เฉยได้ยินปะ
เสียงเหมยเสียงเหมยเสียงเหมยพี่
เสียงเหม
เหมยอย่าร้องเบา
ไม่เอาเหมย
ภูผาอยู่ไหนภูผา
คุยกันได้
ภูผาอยู่ไหนวะ ไอ้ภูผามึงตายปะเนี่ย
ผู้ผ่านน่าจะโดนซอมบี้กินแล้ว แกหรือเปล่าพี่เฉิน
ครับเซนเตอร์กลับมาแล้วครับ
นะภูผาน่าจะนั่นพี่ กระสุนลูกซองมีน้อย
ฮัลโหลมีใครได้ยินไหม
เหมยอย่า
กระเป๋าอะไร
เข้าใจไหมมันน่ากลัว
กระเป๋ายี่ห้ออะไร
ได้ยินครับได้ยินครับ
เก็บแตงโมกันอยู่เหรอ
อย่าร้องงั้นนะเหมยมันน่ากลัว เฮ้ยเหมย
เหมยให้กระสุนลูกซองแล้วจะอะไรล่ะ
เออ ให้กระสุนลูกซองแล้ว
เฮ้ยพี่ใส่ shotgun ไว้อยู่ในตู้กระบอกนะภูผารอบนึงเมื่อกี้ตีติดแล้วรอบนึง
ให้ภูผาเอาของผมไปเลยไหม
สวัสดีครับ
พี่แม่งเฟี้ยวอ่ะ
ยี่ห้อ
คุณเฉินเลขอะไรนะ
345ครับน้ำหนักผมน่าจะทะลุหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ว่าไงน้อง
ภูผาเป๋า
ผมมี101พอดีเลย
อยู่ข้าวพยพมาแล้วก็
เดี๋ยวผมไปเอาเงินก่อนเดี๋ยวผมเอาเงินก่อน
แล้วสรุปผมได้ตีลูกซอง
เออมาตีตีตีมาน้องไม่ต้องร้องมา
พี่
พี่โทนี่มารับ
พี่เฉินได้ยินผมปะ
ได้ยินแล้วน้องชาย
ทำมาเอง
โอเคครับตามมา
โอ้พี่ผมอยู่ทะเลทรายผมไม่มีรถเดี๋ยวผม
สู้
สองเอาเลยละกันเตอร์ไม่ร้องไม่เอา
อันดิเสียงดังฟัง
ถ้าเองวิ่งถึงนะเองจะได้ลูกซองใช่
ได้ผมยอมผมวิ่งอยู่แค่นั้นแหละถ้าเกิดผมหายไปก็โดน
โอ้ย
น่าจะร้องไห้
ฟังชัด แหกโค้งนิด
อันนี้แค่ผมหายไปผมก็โดนแค่นั้นแหละ
ๆสปริงหมดใช่ไหมแล้วสปริงหมด คุณอันนี้ชื่ออะไรนะครับ คุณ
ไม่ร้องดิ
คุณไม้เอ้ยคุณไม้อะไรล่ะบ้าบอ
อะไรนะชื่ออะไรนะคนนี้
20,000อันนี้ผมส่งของยุกิแล้วก็ผมนะ2 วัน
ได้ครับ345ครับ อ๋อกันเฉียดโอเคจะบอกว่าส่งที่เซร่าจะได้เซร่าชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรนะ
คุณโทนี่
เดี๋ยวครับ เงินเดี๋ยวเก็บไว้ซ่อนให้ส่งทีเดียวเดี๋ยวมันคงเชื่อผม ครับว่าแบบ
คุณไม้ยูกิมา
ภูผาของที่ต้องใช้ทำปืนอ่ะภูผาไม่ได้ใช้แล้วผมขอใส่ตู้กลางได้ไหมเอาที่แบบแบ่งได้
ตีวุฒิเสร็จยังฮะ
ตีกำลังได้ตีเรื่อยๆครับตีเรื่อย
อ๋อคือมีคนเขาอยากคุยด้วยฮะ
ๆคนอยากคุยด้วยครับ
ครับ
คนผู้หญิงคนนี้เหรอ
ใช่ไม่ใช่
ใช่
อยู่ตรงกำแพงนั้นฮะ
กำแพงนั้น
เขาบอกเขาคุยกับคุณเซร่าไปก่อนแล้ว
ทักคัส
คุณเซร่าบอกว่าให้มารอคุยเลย
ทักคัส
ได้ครับ
ทักคัสสวัสดีครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับผม
พี่ไอเดนอยู่ไหม
แม่
คุณนี่มารับของที่หน้าตู้หน่อย
เคลลี่
ถ้าเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวผมไปเอา58,000
อะไรนะพี่มาแล้ว
ตีอยู่
พี่ตอนนี้กระเป๋า
นี่ตอนนี้รับของภูผาหน่อยเนี่ยรับของอันนี้ด้วย
194ครับ194
อ่ะนี่ครับ ไม่ใช่ขาดอะไรนะส่วนหลักๆอ่ะ
ส่วนหลักตอนนี้ขาดไอ้นี่ครับชิ้นส่วนปืนชิ้นส่วนปืนเหลือน้อยมาก
194ครับเอาเข้าแล้ว
ปืนมีน้อยครับมีน้อยมากๆ ชิ้นส่วนปืนฟันเฟืองสปริงเนี่ยครับขาด3อย่างนี้หลักๆที่ขาดเยอะๆแล้วก็พวกเศษเหล็ก
โอเคผมมีสปริงผมมี
ส่วนพวกซากปืนเนี่ยผมมีเยอะมาก 3,000 อ่ะ
อ๋อซากปืน
ชิ้นส่วนปืนอ่ะน้อยเหลือ200
ครับผมมี
พี่ตอนนี้กระเป๋าแล้ว
ขอเลยงั้นขอเลยวันนี้เราน่าจะอัพค่าย5ได้แล้วครับถ้าเราตีชนะวันนี้
194ครับ194
194
ผมว่าน่าจะยากดูละ
เก็บแล้วครับเก็บแล้วเก็บแล้วมา
โอ้โหคุณเฉิน
ครับ
เต็ม
ใส่ผมไม่ได้ต้องใส่โทนี่ต้องใส่โทนี่ใส่โทนี่
194ครับ194ครับ194
194ใช่ไหมครับพี่โทนี่
มีชิ้นส่วนปืนขายนะครับ
ใช่ครับ
ผมขายไม่ได้เลยครับโทษทีบริทำให้คนในค่ายครับ
194ครับ
นี่ใครยังไม่ได้นะคุณไม้ใช่ไหม
อ่ะนี่ครับอีก200
ใช่ครับใช่
จะพอ
คุณไม้เป่ายี่ห้อครับ
ผมเลขอะไรวะ3 3อะไรวะ360
หมดแล้วใช่ไหม
ฮัลโหลพี่
หมดแล้วครับพี่
คุณไม้ได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ
มานี่หน่อยพี่มานี่
ในค่ายเราใครจะตีลูกซองไหมครับบอกผมเลยนะ
มันขายของกันได้เลย
ทำไม่
เตอร์จะตีครับ
ขายได้ครับขายได้
พี่ทำไม่อยู่
อูครับอูครับ
นะครับคุณอู๋ด้วยใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
ครับงั้นคุณอู๋มาค่ายอพยพเลยครับ
เอาอะไรบ้างพี่เดี๋ยวผมเอาของไปได้ครับผม
เดี๋ยวพวกของที่ได้แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเหลืออะไรก็เอามาใส่ตู้กลางกันครับเพราะว่ามันต้องทำให้อีกหลายคนนะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
สวยงามอันนี้ขาดใครไม่ได้วะใครยังไม่ได้ที่ยังไม่เอาที่เอาเหล็กมาให้ผมอะยังไม่มีนี่ใช่ไหม
เฉินมีคนจะคุยด้วยตรงนู้นนะ
ได้ครับไหนอะ แป๊บนึงได้ปะเขาด่วนเหรอใครอะ
ไม่รู้
เซนเตอร์ติดแล้วมาของมาเร็วๆ
ไม่พี่ผมวิ่งอยู่พี่ผมวิ่งตั้งแต่จาก
คนไปรับเรารถพี่ก็มี
ไม่มีใครมารับเลยก็เขาแกล้งผม
ใครแกล้ง
ก็พี่บอกให้วิ่งมาผมก็วิ่งอยู่เนี่ย
พี่บอกว่าให้คนไปรับมือน้อง
อีกครึ่งชั่วโมงถึงพี่ผม
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่รอ
ถ้าเกิดพี่รอได้ผมวิ่งแค่นั้นแหละ ผมวิ่งมาไฮเวย์แล้วพี่จาก
ไม่ขัดความพยายามอีกแล้ว
เหมยได้ลูกซองยัง
มีแล้วเหมือนมีแล้ว
มีแล้วค่ะ
เซนเตอร์สู้ชีวิตแล้วอ่ะตอนนั้นอดิ
ชีวิตสู้กับ
คุณโทนี่อยู่ตรงนี้นะครับ
เยี่ยม
คุณโทนี่ครับผมเอา
คุณอูกับเซนเตอร์มาถึงมาลูกซอง
194ครับ194เกมไปเลย
โล่งเห็นบอกว่าได้ลูกซองแล้ว
รับแป๊บนึงพี่เซนเตอร์กำลังวิ่งอยู่
คุณอูอยู่ไหนครับคุณอูอยู่นู่นเหรอ
อย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวผม
อยู่นี่ฮะ
อีกคนในเข้าคนในเข้าอีกคนหนึ่ง
เอาคุณอูมานี่เลยครับมาหาผมหน่อย
เอาตรงที่เขากิฟของอยู่
อ๋อโอเคงั้นคุณอูกิฟของให้โทนี่ก่อน ของที่แบบไม่ได้ใช้แล้วนะครับกิฟให้โทนี่ไปเลยเพราะเดี๋ยว
ตอนนี้ผม วิ่งมาได้
ไล่ทำไปเรื่อยๆแล้วต่อไปถ้าเรามีลูกซองกันหมดผมจะดัน
25% ของทางทั้งหมดแล้ว
MG แล้ว
จริงก็วิ่งอยู่เนี่ย
นี่หลังจากโทนี่รับของเสร็จพี่ช่วยรบกวนโทนี่ตีบูปินไอ้นี่ให้พี่หน่อยดิบูปินไอ้ลูกซองอ่ะ
ได้พี่แป๊บนึง
ตีมาเอาให้พี่สัก10 ใบพอ
ครับผมเดี๋ยวที่เหลือผมเอาเพิ่มให้ครับ
หมดแล้วใช่ไหม
ขอบคุณครับคุณอู๋อูว่าปล่อยยี่ห้ออะไรครับ
356ครับ
กระดาษซากปืนคู่มือครับ
ผมว่าลูกซองน่าจะเป็นปืนที่ประหยัดกระสุนมากที่สุดนะผมว่า
มันแรงเลยครับถ้าถามผม
เดอร์หาของ
ยิงจอบต่อ
พี่เฉิน ไอ้ลูกซองมันแพ้มีด
ดูปล่อยยี่ห้อครับผมให้20 นัดนะ
ครับผมขอบคุณครับ356ครับ
ซองถ้าตบไวหน่อยถ้าระยะถ้าตบไวผมว่า
ขอบคุณครับ
ได้อยู่นะตบให้
อูถ้ามีของที่ใช้ทำอีกถ้าคุณอูไม่ได้ใช้ผมขอเข้าส่วนกลางเลยเนาะ
ได้ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยววันนี้ผมฟาร์มให้เลยครับ
ขอบคุณครับคุณอู
ได้ครับ
รอบนี้
มีใครรู้ไหมครับว่าพลาสติกเอาไปทำอะไรครับ
อันนี้ยังไม่แน่ใจเลยครับ ไม่แน่ว่าทำอาหารหรือเปล่าผมไม่ชัวร์
พลาสติกเอาไปทำอาหารเหรอ
เด็กแป๊บนึง
ผมไม่ชัวร์นะผมไม่ชัวร์
ใครมาหลับอยู่นั่นนะ
ไอ้วิ่งอยู่ใต้สะพานลอยอ่ะ
เฮ้ยมีแต่กระเป๋า
คนมาส่องอ่ะไม่เอาอย่าส่องดิ
ไอ้บา บา ไม่แตกเปล่าวะ น้องหยีขอบคุณ supporter นะครับ หุยมีแต่ รอด อ๋อไม่มี
ต้องจ่ายค่าเลยนะ
เฮียบูเป็นลูกซองมีแตกปะ
ไม่ต้อง
ไม่มีแตกไม่มีแตกตีเลยเทีย10 3 4 5
ใส่ตู้ไปไหมใส่ตู้ไปแล้ว
ใส่ตู้ไปเลยใส่ตู้ไปเลยใส่ตู้ไปเลย
มีคู่
กินไปพี่ก็ได้3 4 5กินไปเลย
ชิ้นส่วนปืน
3 4 5น้องชาย
ก็ตะปู186ปลอกกระสุน188ครับแล้วก็ เครื่องมือคราฟ51
มีกระสุนมาแลกไหม
ไม่ได้คราฟเลยครับ
กระสุนอะ
กระสุนนี่ต้องใช้ช่างด้วยใช่ไหมครับ กระสุนนี่คราฟที่ไหนครับ
กระสุนมันไม่
ขาดอะไรไหมเหมย
อ๋อผม
ไม่ขาดค่ะ
โอเคเรื่อง เดี๋ยวนี้เหมยเขาพูดแล้วนะไอ้บา
ใช่เหรอ
เออ
ฮัลโหลครับ ว่าไงคะ ฮัลโหล
ว่าไงคะ
อ้าว เหมย
นักเลงยังอ่ะ ไหนสวัสดีพี่เฉินสิ
สวัสดีค่ะพี่เฉิน
เสียงเปลี่ยนไปเยอะเลยเหมย
มันรุนแรงด้วยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องด่าบาก็ได้เหมย
วิ่งจริง
ด่ากันทำไมอ่ะ
อยู่ด้วยกันตั้งนาน
พี่ไม่ต้อง
ไม่มีใครไปรับจริงๆด้วย
ผมจะถึงอยู่แล้วพี่ไม่ต้องมาหรอก
โอ้โหวิ่งไปได้จริงเลยครับ
ไปรับไอ้เซนเตอร์หน่อยไป
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเกรงใจพี่จะถึงอยู่แล้วพี่ไม่ต้องมารับเลย
พอเนี่ยพอมีคนไปรับมันก็ไม่เอา
โอ้พี่ จะถึงอยู่แล้ว
เป็นแบบนี้ตลอดเนาะ
จัดอ่ะเซนเตอร์
เส้นเหนื่อยเส้นท้อว่ะ อยู่ต้องใคร
ขอบคุณน้องหยีด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณ supporter นะครับอยู่ด้วยนานนะครับ
ใครอีกไหมครับที่ใครจะเอาลูกซองอยู่ไหมในค่ายเรา
มีครับผมกำลังไป
มีครับมีครับตลอดแป๊บนึงครับมีเซนเตอร์ใครอีกเซนเตอร์แล้วใครอีกมี
แล้วก็บงบงครับบง
มีวันแล้วก็ใครอีกนะครับ
เท้าสวย
แล้วก็ผู้หญิงครับบงบง
เท้าสวย
โอเคได้เลยผมอยู่ค่ายอพยพนะทำให้อยู่เรื่อยๆเลยมาเลย
ได้พี่ผมกำลังไป
แป๊บนึงพี่รอเลยครับเรื่อง
เอ้พี่เฉินพี่พัก
หาของไว้นึงพี่หาของไว้นึงเดี๋ยวผมไป
มีอะไรจะบอก มีอะไรจะบอกมีอะไรจะบอกมีอะไรจะบอกก็เดี๋ยวไปบอกไง
คุยตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ฟังเสียงฟังเสียง
อีกหนึ่งโค้ง
ตีก่อนก็ได้ตีไปก่อนแล้วก็ทีเดียวก็ได้ อีกสองบอกหน่อยใช่ปะ
ตอนนี้ผมเอาของมาเพิ่มให้ครับ
ได้1194ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
คนละชื่อกัน
พี่เฉินครับเซนเตอร์มาแล้วครับ
ว่าไงเออ
เอาอะไรไหมครับ